โอ้ยคนจะไหนมาจอยมาหน่อยเถอะนี่ น้องหน้าลา
หนูไม่ได้ด่าแล้วนะ
น่าไม่ได้หน้าลาเหรอทำไมอ่ะ
หนูยิ้มแล้วไง
อ๋อยิ้มแล้วเนาะโอเค สู้เขาลูกสู้เขาว้ายสวัสดีค่ะ
ใช่ไหม
จับมือหน่อยเอาไว้จับมือด้วยเก่งจังเลยปั๊บปั๊บปั๊บ
กินข้าวดีกว่าบ๊ายบาย
อืม พวกก็มีแต่คนใจจอยผลออกมาแต่ผลแห้งจอยแห้งใส่มาเบิ่งดูล่ะผู้ใดจอยก็กันไปยืนเฮี้ยงกันดูสองคนนี่
เอาอย่าบูซลี่หุ่นหนูสิ
บ่บ่แม่นบูลลี่อันนี้ อันบ่แม่นบูลลี่เขาเอิ้นหยังก็ บีลู อันนี้จอย จอยแบบว่ายังไงล่ะ จอยแบบว่าหน้าลา
หนูไม่ได้ได้หรอ
ใส่โอเอะน่ะ เดี๋ยวยืนเทียบกันดูสองคนเป็นแนวไหนพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันดูมา ยืนเทียบมึงดูผู้ใดจอยก็กันเนาะอืมสวัสดีค่ะ ป๊าด ความจอยนี่พี่
ไม่เอาแล้วหนูดำ
ต้องกินข้าวเยอะๆนะลูกนะ
เอาอะไร
อืม
กินแล้วไม่อ้วนหรอ
กินแล้วมันบ่อ้วน
ใช่มันไม่อ้วนแม่หนูก็ไม่อ้วนแม่หนูอ้วนตอน
ดีแล้วแหละแต่ถ้าอ้วนมันก็จะใส่ชุดลำบาก ใช่ไหม เนี่ยจังสิละดีแล้วเพราะนะหุ่นไม่แต่คนดีๆเลย อ่า ไม่แน่ได้ตอนเป็นสาวตอนเป็นสาวเป็นเด็กน้อยยังยังจ่อยๆอยู่พอโตขึ้นมาอ้วนเด้บัดเนี่ย กิ้งกระลุ่มกระลุ่มเลยนะ
แม่บ่มีอันคิดว่าคนบ่
อันนี้กินข้าวใช่ไหมเนี่ย กินข้าวกับอะไรน่ะ อ๋อผัด อาอายอาอาย ยังจมอยู่ผู้เดียวทั้งนั้น
ตาแม่อยู่ไหนนะ
น้องเอิญแหมจมอยู่ผู้เดียวทั้งนั้นแหมจมอีหยังอยู่ผู้เดียว
โทรศัพท์หนู
อืมทำไมแตก มันแตกเลยอะไร
มันไม่ได้แตกค่ะมันหลูคุมันคูออกหมดแล้วอัน
ที่ ว่ามันเฉียด
แม่อันธนาคารอะไรกว่าแม่
อืม
หัวกินมัน
โอ้ยกลัวกินโทรศัพท์
จ้า
เออเอาว่าไปพี่น้อง
แม่เลขที่ยังกว่าค่ะ แค่
ห้าสามหนึ่ง
ไปเลย ห้าสามหนึ่งค่ะ
จับมือหน่อยโอ้ยจับมืออีกแล้ว แท็กโอ้ยเก่งแต่จับมือหน่อยเอาไปแล้ว ตอนนี้กำลังไลฟ์สดขายเสื้อกันอยู่ป้าหน่อยก็กำลังตั้งร้านนะครับร้าน อ่าน้ำแข็งใสเพิ่น ใครจะไปขายเสื้อบ้างเนี่ย นาลาไปบ่เนี่ย ไปขายเสื้อน้ำเพิ่นไปบ่ลูก เพิ่นไลฟ์สดขายเสื้ออยู่ไปบ่
ไปเดี๋ยวหนูขอกินข้าวก่อน
โอเคกินข้าวก่อนลูกอืม น้องอาอายกำลังกินข้าวอยู่มากินข้าวด้วยกันกินเสร็จแล้วค่อยไปพระเอกไม่ได้ไปขายเสื้อป่ะเนี่ย โอเคครับจัดไปครับ นี่มันต้องหุ่นจังสี <laughs> มันต้องหุ่นจังสีของแท้เลยเนี่ย <laughs> สุดยอดเลยน้ำหวาน เห็นว่าผลโอ้น้ำตาล เออน้ำตาลหวานจ้วยๆบอกอันนาล่านั่นน่ะนี่หุ่นจังซี่ว่าจัน <laughs> นั่นพุ่นเสือแดงๆอีกผู้นึงพุ่นน่ะหุ่นแม่วะโถทานทานทา <laughs> ปัดปัดเลือดเลือดเลือดไปกินข้าวลูกกินข้าวกินข้าว ยังก่อโทรศัพท์แตกแตกมุนคักบันไดใส่บังดู ให้พ่อดูสิ เธอได้ได้อันได้กรอบไหมวะจัก
โอ้แม่
มันเป็นกรอบหรือเป็นเครื่องลูก
มันเป็นเครื่องนั่นแหละ แม่แม่
อ๋อ
เอฟ ซี เพิ่งซื้อให้ใหม่เครื่องนี้
เอาอัน
แต่ว่าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องโอนถ้าคือเครื่องนี้ขีดหนูก็ไม่ได้ก็ไม่ไม่มีเครื่องโอน
นี่บ่ ใส่มึง
มันต้องใช้บัตรประชาชนเราเป็นคนต่างด้าวบัตรประชาชนหาย
โอ้ยคนต่างดาวด้วย โทรศัพท์อีหยังคือเป็นจังสั่นซะดิ โอ้มุนเล่เลย ที่แรกนึกว่ามันเคปมัน
เขาเรียกว่า นี่หนูจะให้ดู
โทรศัพท์แต่ง
มันมันเป็นโทรศัพท์จริงๆ โทรศัพท์แปลง
โอ้เอาเอาเอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปพี่น้องดูก่อน
ของแท้
ข้างหลังมันไม่รู้ข้างหลังมันที่มันแตกเออโทรศัพท์แต่ง โทรศัพท์แต่ง
โทรศัพท์ให้ลูกเขาใช้กันแบบนี้แหละ
นี่โทรศัพท์แต่งน้องเอิญพี่น้องครับพอดีเราสิพาดหัวขอเลยโทรศัพท์แต่งเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> เอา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 ไปกินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อน กินข้าวก่อน บรรยากาศ วันนี้นะครับถือว่าไม่อบอ้าวแล้วก็ไม่แดดนะครับพี่น้อง ทีมงานน้องๆลูกๆก็ ถือว่าไม่ไม่ร้อนมากวันนี้นะครับพุ่นนะอากาศนะครับครึมดีอยู่ นะครับตั้งนานเวทีเพิ่นก็ บ่ฮ้อนแดดมื้อนี้นะครับถือซะว่า มีร่มทั้งวันเลยวันนี้ นะครับมีโฮมเบิดมือเลยนะครับพุ่น นะครับทางด้านเวทีเฮาก็ ทาสีแน่ติดตั้งเสริมตัวนั้นตัวนี้แน่นะครับปูแป้นไม้นะครับตอนนี้ก็ทาแต่ฉากแล้วพี่น้อง ทาฉากทา โค้งหลังก็ขึ้นแล้วครับโค้งหลังขึ้นแล้วนะครับเหลือแต่ฉากเหลือแต่อันนี้แหละครับพี่น้องตอนนี้ โอ้เสียออกไปไปเอาเสือมาใส่เอก แม่เจ้ยก็ถามหาเกลืออยู่แม่เจ้ย แม่เจ้ยถามหาเกลืออยู่บอกแม่เจ้ยนี่เกลือนี่บอกแม่เจ้ยหน่อย เนี่ยบอกแม่เจ้ยหน่อยเนี่ยนี่รถขายเกลืออยู่นี่ นี่รถขายเกลือเนี่ยแม่เจ้ยอยากได้เกลือน่ะเนี่ย บอกสิลูก เดี๋ยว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 จอดสักก่อน ยังก็ได้เสือไว้ว่าเถอะ
โอ้เพิ่นฝากซื้อ เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี ฝากซื้อ
เอฟ ซี ฝากซื้อลงแก้ว
ซื้อให้เพิ่นหรือซื้อให้เจ้า
ซื้อให้เพิ่นครับ
บ่
เดี๋ยวเพิ่นมื้อแล้วเพิ่นเขามาเอา
ใส่หยังใส่หยังนี่
เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล
ครับ
โอ้โหได้แหละเสือ
พี่น้องเฝ้าเด้อสิเบิดก่อนดิ
เจ็ดสิบตัวเท่านั้น
แม่น
บ่แม่นใกล้สิเบิดไป
ใกล้สิเบิดแล้ว
บ่
ก็ดีกำลัง รัวๆเลยเฝ้าซื้อครับ
โอ้เสือไม่บ่ป๋าจักเสือ
งามงามงาม
เออใกล้สิเบิดแล้วเด้
ครับผม
เพราะว่าทีมงานเอาไปไล่ขายกันสนั่นสะเนืองอยู่พี่น้องครับพุ่นใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องฟ้าวๆเร่งๆด่วนๆเสียออกเพิ่นก็ซื้อไปให้ เอฟ ซี เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นสั่งไว้นะครับใส่ เอ็กซ์ แอล ว่าสั่นไปแล้วทั้งพุ่น ใกล้จะหมดแล้วนะครับเพราะว่าทำมาไม่เยอะครับเจ็ดสิบตัวเท่านั้นพุ่นน่ะกำลังฝ่อนสนั่นอยู่พุ่น ใกล้ไปใกล้ไป โอ้ยใกล้แล้วโอ้ไปแต่มีแห้งแท้โมเมสเตชัน ใกล้สิเบิดแล้วใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องว่าสั่น เจ็ดสิบตัวเท่านั้น โอ้ปัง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 หมานหมานหมานใกล้สิเบิดแล้ว พี่น้องทัก
ถ้าซื้อให้ทีมงานศิลปินกับสิเบิดแล้ว
นั่นพี่น้องทักทายมาไล่หลายยังวะ เอาเอาเอามืออื่นนี่กัด ได้มาเพิ่มอีกอยู่บ่ท่านบ่นี่
ท่านท่านมือแรงสั่งเลยก็ได้
ครับผม มือแรงสั่งเลยพี่น้องเด้อนะครับนี่เห็นบ่
แมนแมน มือแรงสั่งเลยก็ได้พี่น้อง
โอ้ยคือคืนขนาดเลย
อันนี้อันนี้เป็นค่าอาหารการกินเฮาเฮาก็สิได้บี
จ้า จ้า
สั่งอาหารการกินซื้อข้าวพร้อม
ครับผม
อ่าซื้อข้าวสารมาให้ให้ลูกๆกินืน้ำแต่ตัว
อ ม นะครับผมโอเคครับพี่น้องผู้ใดอุดหนุนเสือถือสวาซอยทีมงานได้ค่ากับเขาลูกหลานนำ นะครับ ตอนนี้เจ็ดสิบตัวใกล้จะหมดแล้วนะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ ป้าโทอันยังก่อนเขาจะเอินบูธบูธขายเสื้อบูธขายเสื้อเพชรลำเพลินสนุกมากเลยวันนี้ เออ
เชิญ
บูธขายเสื้อ
เดี๋ยวจะ
เอาบอกกี้โดยตัวเนี่ย
ยิ้มที่ขยี้ใจบักเพิ่น
บอกกี้โดยตัวเนี่ยมาลองเพลงอยู่เนี่ย
ใจบักเพิ่น
เอา
ตุ่มเปิงเสียงใจ ท่าทางท่าทาย
ลองเพลงขายเสียป่ะมาแน่นอนได้ปะ ให้น้ำจากโตได้เด้อ คือได้ใส่บุระโตบุระโตแต่
บ่แม่นพี่น้องซื้อให้แล้วบ่เนาะ
บ่พี่น้องซื้อให้จานร้อยแล้วบ่
บ่แม่นแม่นอยู่บ่
เอา พี่ป้อนว่าพี่น้องซื้อให้แล้วว่าสันว่า
บ่แม่นพี่น้องซื้อให้แล้วบ่เนาะบัดนี้
เอาคือดีแท้ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ สองร้อยสี่สิบเก้า นะครับราคาเสือพี่น้องนะครับเนาะ สนอกสนใจสั่งมาได้พี่น้องนะครับ แม่นสิเบิดมือนี้มืออื่นก็สิมาอีกนะครับพี่น้องมืออื่นมาอีกเด้อพี่น้องเด้อนะครับเสือโลโก้บ่ปลาจักเทือข้างหลังจะเป็นเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องครับเอา อุดหนุนกันเข้ามาถือสบาซอยกันนะพี่น้องเนาะนะครับคากับเขากับน้ำของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับผู้บริหารเพิ่นผ้าเฮ็ดมื้อนี้นะครับนำทีมโดยแม่พร นะครับผ้าลูกๆเฮ็ดมื้อนี้นะครับพี่น้อง อ้าวจวดจาดจวดจาดกันพี่น้อง เจ็ดสิบโตใกล้สิเบิดแล้วพะนะ นะครับเดี๋ยวทารถนาทารถนามือมือแรงสั่งได้เลยว่าสั่น
สั่งเข้ามาเลยตอนนี้
ครับสั่งเข้ามาเลย
ตอนนี้เฮาเฮาเขียนจำนวนที่ว่าพี่น้องเพิ่นซื้อให้ศิลปินเฮาเขียนจำนวนไว้อยู่
ครับผม
ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่เด้
ยังเหลืออยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ก็สั่งเข้ามาเลยนะคะพี่น้องสั่งเข้ามาเลย
โอเค
ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่
ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องป้องไปเฮ้าที่ ที่สั่งเสือแล้วก็ให้ทีมงานศิลปินให้ทีมงานหมอลำเฮ้านะครับน้องพี่น้องเพิ่นสั่งไว้ให้ก็มีนะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อนะครับ เอาโอเคนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรม นะครับที่ทีมงาน หมอลำเพชรลำเพลินเรานะครับได้จัดขึ้นมานะครับเป็นเสือเป็นเสือของที่ระลึก นะครับเอาไว้ใส่ ไปหันมานี่ได้ว่าจันซะนะครับพี่น้อง ใส่ไปงานบุญงานหยังก็ได้นะครับเสือใส่เหรียญใส่เที่ยวได้เบิดนะครับ โอ้แผนกเสิร์ฟน้ำนะไป พี่สุดที่เกียรติเนาะป๋าเนาะ ป๋าสุดที่เกียรตินะครับขอบคุณหลายๆครับโอ้ ครับครับครับโอเคครับ ไม่ได้เสียแล้วเขาละป๋าใช่นั่นโอเคได้แล้วเนาะครับ เอาเอาปัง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 เฮ้า ถ้าซ้อมหมอลำนะครับพี่น้องตอนนี้ก็เลยถ่ายคลิปไปพี่น้องเบื้องน้ำเป็นคลิปที่สอง เมื่อนี้นะครับ ว่าไล่สดว่างหันมันปีนความปีนง่ายก็เลยลบถิ่มซ้ำพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับไล่สดว่างหันมันภาพมันกลับไปกลับมาอะไรก็เลยโอ้ลบถิ่มซะเถอะมันไล่ตาสนก ก็เลยเป็นไทยคลิปวิดีโอเอานะครับพี่น้องพอได้ลงพี่น้องเบิ้ง นะครับตอนนี้ก็ทา ทาซ้อมนะครับ รอซ้อมอยู่ อ่าคนละคนคนละคนคนละคนละคนละคน มันยังเห็นทรงผมติยังยังลาดเห็นทรงผมตินั่นมาลูกสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องชาวเลียว
มากินข้าวลงสวัสดีค่ะพี่น้องมากินข้าวได้ค่ะมื้อนี้เด้อ
สวัสดีค่ะพี่น้องมากินข้าวกับน้องเอิญนะครับพี่น้องเด้อน้องเอิญโทรศัพท์แตกเขาเรียกว่าโทรศัพท์แต่งนะครับ
โทรศัพท์แต่ง โทรศัพท์แต่งของวัยรุ่น
อืม เอาโอเคคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ก็แล้วกันสวัสดีครับไปแล้วสักนี้ละอืม
บ๊ายบาย
ไปเบิ่งคนขายเสือเอางั้น